สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องจะพามาทำปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วเนาะค่ะสูตรหนูสไตล์หนูคือเก่าค่ะ พี่น้องส่วนผสมก็จะมีปลาเก๋าหั่น แฉลบไว้เนาะค่ะพี่น้องหั่นสี่เหลี่ยมไว้แล้วก็ขิงค่ะ แล้วก็ต้นหอมแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้องหนูจะบ่มีพริกชี้ฟ้าแดงเนาะค่ะพี่น้องหนูจะเอาเท่าที่มีในบ้านนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะส่วนน้ำซีอิ๊วส่วนเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยหนูจะมาปรุงให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะพี่น้องก่อนจะลงมือทำก็คือเก่าค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจากทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะ ก่อนอื่นค่ะพี่น้องหนูจะเอาปลาไปนึ่งก่อนนะคะพี่น้องเราค่อยมาปรุงน้ำซีอิ๊วกันค่ะ ส่วนเฮานึ่งปลานะคะพี่น้องหนูก็จะเอาขิงค่ะ ฮองจานไว้ค่ะพี่น้องผู้ใดบ่มีขิงหรือว่าบ่มีอันนี้ก็เอาเป็นตะเกียบก็ได้เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เอาขิงรองจาน เพื่อเอาปลาวางไว้นะคะพี่น้อง ที่ต้องเอาขิงหรือว่าเอาตะเกียบรองนะคะพี่น้องปลาเฮาค่อยสิบ่ติด บ่ติดอันจานค่ะนี่ค่ะแล้วก็ใส่ขิงลงไปเลยค่ะขิงถ้ามันใหญ่ไปก็ ดึงออกก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ขิงเยอะๆจะได้ดับคาวเฮาก็สามารถกินขิงนำได้ค่ะ หนูเขาบอกว่าวิธีทำนี่เนาะค่ะพี่น้องก็คือสไตล์หนูคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องอาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะค่ะก็ลองมาเบิ่งสูตรของหนูสไตล์หนูเบิ่งค่ะสิเป็นจั่งใดค่ะพี่น้องเอาละค่ะหลังจากเฮ็ดใส่จานแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวหนูจะพาเอาไปนึ่งค่ะ วิธีการนึ่งค่ะพี่น้องเฮาตั้งน้ำร้อนเนี่ยค่ะพี่น้องให้เดือดก่อนค่ะพี่น้องเดือดผ่านเลยค่ะเดือดแบบจั่งซี้เลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะพอเดือดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องเฮาก็เอาปลาลงไปวางค่ะ นี่ค่ะ ปลาลงไปวางแล้วก็การนึ่งปลาเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งที่ตัวปลาเด้อค่ะถ้าปลาตัวน้อยตัวใหญ่เราสามารถกะได้เลยค่ะพี่น้องของหนูนี่สินึ่งจักสิบห้านาทีค่ะพี่น้องนะคะแล้วช่วงที่นึ่งปลาไปนี่เดี๋ยวหนูสิพามาเฮ็ดซอสซีอิ๊วเอาไว้ราดนะคะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องช่วงที่เฮานึ่งปลาอยู่เฮามาเฮ็ดน้ำซีอิ๊วราดกันเลยค่ะก่อนอื่นเราเอาขิงลงไปผัดในน้ำมันก่อนค่ะ ผัดขิงให้หอมก่อนค่ะพี่น้องค่อยปรุงอย่างอื่นลงไปค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะพอขิงโดนน้ำมันโดนความร้อนจะมีความหอมออกมาฮ้วนฮ้วนค่ะพี่น้องสิแซ่บค่ะแล้วก็น้ำมันเราก็เอาแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง พอขิงเริ่มหอมค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไป นี่ค่ะให้พี่น้องกะเอาด้วยค่ะปลาพี่น้องมีมากมีหน่อยก็ให้กะเอา แล้วก็ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล นิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยถ้าเขามีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปค่ะพี่น้องหนูบ่มีหนูก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดกินชูรสใส่ลงไปน้ำค่ะพวกหนูบ่กินเนาะค่ะจะได้พวกบ่กินหนูก็จะใส่ผงปรุงรสแทนค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องอันนี้คือสไตล์หนูสูตรหนูเลยค่ะ โอ้ขออนุญาตค่ะขยับขากล้อง ถ้าเฮามักน้ำซอสหลายๆน้ำซีอิ๊วหลายๆเฮาก็ใส่ซีอิ๊วลงไปได้อีกก็เติมน้ำอีกหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อย่าลืมว่าปลาเฮาเฮาบ่ได้ปรุงอีหยังเลยเนาะค่ะพี่น้องน้ำซีอิ๊วก็ให้มีรสชาติเข้มข้นหน่อยๆนึงค่ะ ชิมรสหน่อยนึงค่ะ โอเคค่ะ ไม่หวานไม่เค็มป้อยล่อยหน่อยๆค่ะพี่น้องผู้ใดมักพริกไทยใส่ลงไปนำเนาะค่ะ ส่วนวิธีการราดปลาค่ะพี่น้องบางคนก็สิเอาออกจากลังซึ่งแล้วราดแล้วก็ยกขึ้นไปกินเลยเนาะค่ะพี่น้องแต่สำหรับหนูนี่ค่ะราดแล้วก็สินึ่งต่ออีกห้านาทีค่ะเนาะค่ะเพื่อความสุกให้เขาเนื้อเขาหนังดีเนาะค่ะพี่น้องเอาละจ้ะแค่นี้ละค่ะพี่น้องน้ำซีอิ๊วง่ายมากเลยค่ะรสชาติก็จะมีนัวซีอิ๊วแล้วก็หวานนิดๆปลาแหลมปลาแหลมเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเอามาราดปลาค่ะ เอาละค่ะพี่น้องปลาที่เฮานึ่งไว้เนาะค่ะมันจะมีน้ำนะคะพี่น้องเฮาเอาน้ำไปเทออกก่อนนะคะพี่น้องค่อยราดลงไปค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาราดลงไปจังซี่เลยค่ะน้ำซอสเฮาก็สิก่อยลงไปอีกเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อน้ำนะคะแล้วก็จะมีความคาวค่ะพี่น้องเพราะว่านี่ค่ะน้ำปลามันจะออกมาเนาะค่ะไปเทน้ำปลาออกกันค่ะพี่น้องแล้วหนูจะมาราดซีอิ๊วที่หนูปรุงให้เมื่อกี้ค่ะ เอาละค่ะหลังจากเราเทน้ำปลาออกนะคะพี่น้องเราก็จะใส่ซีอิ๊วที่เราปรุงเมื่อกี้ค่ะลงไปราดเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็นึ่งต่ออีกจักสิบนาทีค่ะพี่น้องเพื่อความสุกแล้วก็ความหอมนะคะพี่น้องแล้วก็โรยด้วย ต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหนึ่งต่ออีกสิบนาทีค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะคะพี่น้องสูตรของหนูง่ายๆบ้านๆสามารถเฮ็ดกินได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวหนูนึ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งตอนที่เฮ็ดแล้วสำเร็จรูปแล้วค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะพี่น้องปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วแสนอร่อยค่ะพี่น้องกำลังหอนๆควนหวนๆนะคะพี่น้องส่วนต้นหอมเนาะค่ะผู้ใดมักต้นหอมบ่สุกนะคะพี่น้องก็จะปิดไฟหานาทีค่อยเอาต้นหอมใส่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าพวกหนูอยู่นี่กินแบบต้นหอมสุกๆนะคะพี่น้องก็เลยใส่ลงไปนึ่งนำเลยค่ะหลังจากราดน้ำซอสนะคะพี่น้องนี่ค่ะปลาเฮาก็สิถูกก็น้ำซีอิ๊วค่ะพี่น้องกำลังหอมๆหอนๆค่ะกำลังแซ่บนะคะนี่ค่ะเป็นปลาเก๋าก็โตบ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะพี่น้องกำลังพอดีกินค่ะเนาะค่ะสำหรับพวกหนูสี่คนนี่ค่ะพี่น้องคนละคำสองคำก็โอเคแล้วค่ะพี่น้องนะคะนี่ค่ะเป็นเมนูง่ายๆบ้านๆนะคะพี่น้องสามารถเฮ็ดกินได้ค่ะส่วนสูตรซีอิ๊วนะคะพี่น้องเป็นสูตรของหนูเองค่ะพี่น้องมักเฮ็ดตามได้นะคะพี่น้องขาดอย่างหนึ่งคือพริกชี้ฟ้าแดงกับบ๊วยนะคะถ้ามีบ๊วยนะคะพี่น้องบ๊วยเปรี้ยวๆนะคะพี่น้องใส่ลงไปนำค่ะสิแซ่บสิกลมกล่อมสิแซ่บกว่านี้ค่ะแต่นี่หนูเฮ็ดเท่าที่มีในบ้านค่ะพี่น้องก็ออกมาแบบนี้ก็โอเคละค่ะเนาะค่ะ เอาละจ้าหนูฟ้าวค่ะพี่น้องย่านบ่ทันพระเขาพระนามเพิ่นมาค่ะที่นี่ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะพี่น้องผู้หูทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอเนาะค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมพาในกันค่ะพี่น้องมาค่ะมื้อนี้พามากินปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วด้วยกันอร่อยๆค่ะ